มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้เมนูปลาหมึกอีกแล้วจ้า ปลาหมึกของเราได้มาจากโลตัสคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิมาผัดกะเพราปลาหมึกจ้าพี่น้อง ผัดกะเพราปลาหมึกใส่วุ้นเส้นจ้าพี่น้อง เพราะว่าหยัง ปลาหมึกมันน้อยๆ พี่น้อง ปานนั้นก็ 50 บาท โอ้ย จั่งใดแพงคักแท้ปลาหมึกแหม อันดับแรกเลยนะจ๊ะ เฮาก็เอาปลาหมึกมาหั่นก่อนนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าอันที่เขาขายมานั่น โอ้ย ที่เขาได้มานั่น มันตอนใหญ่จ้ะพี่น้อง เฮาก็มาหั่นให้มันเป็นตอนน้อยๆ ก่อน พอดีคำของเฮาอะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ หั่นออกมาก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เฮาก็ไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง ล้างก่อนจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็เอาปลาหมึกมาพักไว้ แล้วเฮาก็มาตำบักพริก ตำกระเทียมจ้ะพี่น้อง บักพริกนี่ก็ต้องเผ็ดๆ เลยจ้ะ เพราะว่ามักกินเผ็ดอยู่แล้วจ้ะ ทั้งสองคนเลยเนาะพี่น้อง ตำบักพริกแหลกแล้ว แล้วบัดนี้เฮาก็มาเด็ดใบกะเพราก่อน เฮาก็มาเตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้ให้มันเรียบร้อยก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาจั่งค่อยมาผัดทีเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาก็มาเด็ดใบกะเพรา ใบกะเพราก็โลตัสคือเก่าจ้ะพี่น้อง ซื้อมาหม่องเดียวกันเลย บัดนี้เฮาก็มาตั้งกระทะให้มันร้อนจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป โอ้ย ใส่น้ำมันคือใส่น้ำมันหลายแท้ หลังกล้องนี่ก็คือตักออกอีกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าน้ำมันมันหลายแฮงโพดจ้ะพี่น้อง <laughs> พอแต่กระทะร้อนแล้ว น้ำมันร้อนแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็ใส่บักพริกนี่แหละที่เฮาตำไว้ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปคั่วก่อนเลยจ้ะพี่น้อง ตอนใส่บักพริกลงไปเนี่ย เฮาต้องหรี่ไฟให้มันค่อยๆ เด้อจ้ะพี่น้อง บ่ซั้นมันสิสะมักจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็ พอแต่บักพริกอิหยังสุกแล้ว เฮาก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลย ใส่ลงไปผัดเลยจ้ะพี่น้อง นี่เฮาจั่งค่อยมาเพิ่มไฟขั้นตอนนี้เด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาปรุงรสคือเก่าจ้ะพี่น้อง โคเลโคเลให้มันเข้ากัน แล้วก็มาปรุงรสคือเก่าจ้ะ ผงนัวจ้ะ รสดีจ้ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนี่ก็หลายๆ เติบ เพราะว่าหยัง แบบปลาหมึกมันก็เค็มแล้วเนาะพี่น้อง น้ำตาลจะหลายเติบนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวคือเก่าจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็มาโคเลโคเลให้มันเข้ากันจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เติมน้ำเลยเด้อพี่น้อง น้ำมันออกมาจากปลาหมึก ออกมาจากหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง พอแต่โคเลโคเลเข้ากันแล้ว เฮาก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยจ้ะ วุ้นเส้นสดธรรมดานี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วเฮาก็มาโคเลโคเลให้มันเข้ากัน ให้วุ้นเส้น ให้ปลาหมึก ให้หยังมันเข้ากันจ้ะพี่น้อง โคเลโคเลไปก่อน ให้มันสุกก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็มาใส่ใบกะเพราตามลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยใบกะเพราจ้ะพี่น้อง ใบกะเพราก็ใหญ่ๆ พี่น้อง หอมหอมหอมดีแท้ๆ จ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วเฮาก็มาโคเลโคเลให้มันเข้ากัน จริงๆ แล้วปลาหมึกกับเส้นน่ะสุกแล้วพี่น้อง แต่ว่าผักใบกะเพราเฮาบ่ทันได้สุกเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็มาเฮ็ดให้มันสุกก่อน มาโคเลโคเล นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เอาสุกพอดีพอดีจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยบัดนี้ ตักเสิร์ฟได้เลย หน้าตาก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ๋า ตอนแรกว่าสิบ่ใส่วุ้นเส้นดอก แต่ว่าปลาหมึกมันน้อยโพด ก็เลยเอาวุ้นเส้นมาใส่จ้ะพี่น้อง ซื้อมาเผื่ออยู่จ้ะ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ ก็เป็นตากินของเพิ่นอยู่เด้ล่ะเนาะ ดูสิ โอ้ย ไปจ้า ไปกิน